นิ้วมือของคนเรายาวสั้นไม่เท่ากันฉันใด ความคิดความอ่านความสามารถของคนเรานั้นย่อมแตกต่างกันไป บางสิ่งที่เขาขาดเราอาจจะมี บางสิ่งที่เขาดีเราอาจจะด้อย กระผมนายณรงค์ศักดิ์ดวงแก้ว นักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง นายกอกทระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมายเลขสองครับ
โปรดเลือกนายณรงค์ศักดิ์ดวงแก้วเป็นนายกอกทระดับชาติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคอีสาน
ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน สวัสดีครับ กระผมนายณรงค์ศักดิ์ดวงแก้ว นักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี ดำรงตำแหน่ง นายกอกทระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สมัครรับเลือกตั้ง นายกอกทระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมายเลขสองครับ จุดเริ่มต้นของการดำเนินงานนั้น เป็นสิ่งที่กระผมใฝ่ฝันตั้งแต่เรียนปวช ผมได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานอกท กิจกรรมที่มุ่งสร้างเสริมศักยภาพนักศึกษา การพัฒนาบุคลิกภาพ มนุษยสัมพันธ์ ภาวะผู้นำ คุณธรรมจะและจริยธรรม เริ่มรู้จักอกท การดำเนินงานกิจกรรมนั้นทำให้ผมได้เรียนรู้การเสียสละ ความอดทน และความซื่อตรงต่อส่วนรวม มีครับ จุดเริ่มต้นของการดำเนินงานอกทนั้น กระผมได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกชมรมพืชศาสตร์ ให้ทำหน้าที่คณะกรรมการชมรม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระผมได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกอกทหน่วยอุบลราชธานี ให้ทำหน้าที่นายกอกทระดับหน่วย หน่วยอุบลราชธานี ในปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระผมได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกอกทภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้ทำหน้าที่รองนายกอกทระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระผมได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกอกทภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้ทำหน้าที่เป็นนายกอกทระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และรองนายกอกทระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ นอกจากประสบการณ์ด้านการทำงานอกทแล้ว ผมยังมีประสบการณ์ในการทำงานร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานี และชมรมเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งประเทศไทย พลเมืองดิจิทัลภาคประชาชนจังหวัดอุบลราชธานี ที่สร้างประโยชน์ให้กับชุมชน สังคมและประเทศชาติครับ สำหรับสโลแกนในการหาเสียง สามสครับ สานต่องานเดิม เสริมสร้างงานใหม่ ใส่ใจสมาชิก เนื่องจากผมอยากเอาองค์ความรู้ ความรู้ที่สะสมมาทั้งหมดที่ผมมี นำมาปรับใช้ในงานประชุมวิชาการอกทระดับชาติที่จะเกิดขึ้น เพื่อความก้าวล้ำ เพื่อความทันสมัย เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียว และผมจะสร้างอกทยุคใหม่ สำหรับรางวัลของกระผมนะครับ สิ่งแรกเลยคือได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ สาขาภาวะผู้นำดีเด่น โครงการเชิดชูเกียรติเด็กและเยาวชน เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลนี้มันบ่งบอกถึงความมีลักษณะที่ดีของการเป็นผู้นำ การพัฒนาเยาวชน การลงมือทำเพื่อส่วนรวมครับ วัวควายตายไปแล้วยังเหลือเขาเหลือหนัง ช้างตายไปแล้วยังเหลืองาเป็นศักดิ์ศรี คนเราเล่าตายแล้วเหลืออะไรดี นอกจากความดีประดับไว้ในโลกา กระผมนายณรงค์ศักดิ์ดวงแก้ว ผู้สมัครนายกอกทระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมายเลขสองครับ